ไปดูปล่อยเงินกู้กันหน่อย
ตำรวจชุดสืบสวนภูธรภาค 2 ก็นำกำลังนะคะไปจับกุมแก๊งปล่อยเงินกู้นอกระบบ คิดอัตราดอกเบี้ยต้องบอกว่ามหาโหดจริงๆร้อยละ 20 ต่อวันนะคะโดยเขาอ้างแบบนี้ค่ะว่าเพิ่งจะทำมา 3-4 เดือนที่แล้วนี่เองและที่สำคัญไม่มีนายทุนด้วยนะทำกันเองกับกลุ่มเพื่อน คุณผู้ชมนี่ไปดูภาพพร้อมกันเลยค่ะ
ตำรวจ ครับทำอะไรอยู่ น้องมีคนอยู่บ้าง มีคนอยู่บ้าง
อยู่กี่คน
มาลุกขึ้นมาก่อนแล้วเอาลุกขึ้นมา
สองคนครับพี่
ฮะ
อยู่สองคนครับพี่
อยู่สองบ้านที่อยู่กี่คน
ตอนนี้อยู่สองคนครับพี่
ตำรวจชุดสืบสวนของภูธรภาค 2 ก็เรียกได้ว่าบุกไปถึงห้องนอนของผู้ต้องหาเลยนะคะเพราะว่าผู้ต้องหาเนี่ย คือมีหมายจับของศาลจังหวัดพัทยาก็คือนายยุทธภูมิอายุ 35 ปี แล้วก็นายเกียรติภูมิอายุ 25 ปี ไปจับถึงบ้านพักนะคะที่ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีหลังจากที่ตำรวจเขาสืบทราบว่าพวกนี้เนี่ยเป็นแก๊งเงินกู้นอกระบบมีการขยายฐานจากต่างจังหวัดเข้ามายังพื้นที่ภูธรภาค 2 เลย
ที่ห้องโถงกลางบ้านเนี่ยเจอนามบัตรชักชวนกู้เงินนอกระบบเป็นหมื่นใบเลยคุณผู้ชมมีสมุดบัญชีรายชื่อลูกค้า2เล่มมีสมุดบัญชีธนาคารโทรศัพท์มือถือหมวกกันน็อกรถจักรยานยนต์4คันก็ตรวจยึดไว้เป็นหลักฐาน ทางผู้ต้องหาอ้างแบบนี้ ปล่อยกันเอง ไม่มีนายทุนข้างหลังไม่มี ร่วมกับเพื่อนเนี่ยปล่อยกู้พ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดให้ช้อยเลือกด้วยนะเลือกได้เลยจะจ่ายแบบรายวันไหมหรือจะเป็นรายสัปดาห์หรือจะจ่ายแบบรายเดือนนะ
มันคิดเป็นลงตัวไม่ได้ครับ เราถามเขาว่าเขาไหวเขาจ่ายเราไหวแบบไหนแล้วมันอยู่ที่ตกลงกันอีกทีนึงครับพี่ตอนในหน้างานเนี่ย ครับเขาติดต่อเรามาเราไปหาเขา เราก็มีระบบช้อยให้เขาเลือกว่าเขาจะเอาแบบไหน
ส่วนใหญ่กลุ่มลูกค้าเป็นอะไร
ก็พวกพ่อค้าแม่ค้าพี่ครับ
แล้วเรา นายทุนจริงๆเราอยู่ที่ไหนกันหรือ
ไม่มีครับพี่พวกผมทำกันเองครับ
ทำกันเอง
ครับผมก็เลี้ยงไก่ขายนกอย่างเงี้ยแล้วก็พวกขายทุเรียนอย่างเงี้ยได้ตังค์มาก็เอามาทำกันเองครับ
ตำรวจบอกว่าทั้งสองคนก็ยอมรับนะคะว่าทำกันเองแต่ข้อมูลทำเองจริงหรือเปล่าเดี๋ยวตำรวจเขาจะมีการขยายผลค่ะโดยเบื้องต้นก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาทั้งสองคนนะคะในข้อหาประกอบธุรกิจสินเชื่อโดยไม่ได้รับอนุญาตเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดจากนั้นคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.บ่อวินค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ